สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับภูริพัฒน์จัดให้นะครับ วันนี้มาดู แอล ห้าสิบ ไถนากันบ้างครับ ไถกบฟางนะครับ ดินทรายครับ ดินทรายกับพานหกใบยี่สิบสี่ครับ ก็ถือว่าไถดีครับ ไถเข้าดีนะ ฝนตกใหม่ๆครับ ไถเลยนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ นี่ครับ ถือว่าผานเป็นผานที่ดีครับ นี่ครับ ขีไถเสมอสวยงามครับ นี่ครับ ต่อฟางนะครับ ต่อฟางประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น นาใหญ่ครับ ไถสองงานนะครับ ไถสองงานแบบ อ่า ไถออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบงานยังไงนะครับ อันนี้เป็นน้อง ทีมงานกันนะครับ นี่ครับ นาแปลงใหญ่เราจะมาไถงานเดียวมันก็เสียเวลานะครับ ก็ไถสองงานแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็คือว่าเราจะแบ่ง สองงานครับ ให้เป็นอันนี้ก็จะสองร่องนะครับ ไถออก นี่ครับ แบ่งสองทางครับ ทางนั้นก็ ไถไปแล้วครับ เหลือเก็บร่องกลางครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็ไถเข้าตรงกลางก่อนครับ แล้วก็ แบ่งเป็นสองงานแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นาโคครับ ดินทราย แล้วก็ฝนตกใหม่ๆครับ ไถดีแน่นอนนะครับ เสียงพักเดิมนะครับเนี่ย เสียงประมาณนี้ครับ ไถไปเรื่อยๆครับ อ่า ก็เหมือนงานเดียวครับ แต่เราแบ่งเป็นสองงานสองฝั่งแค่นั้นแหละนะ แบบนี้ก็จบไวครับ งานจะจบไวกว่างานเดียวนะครับ เสื้อภูริพัฒน์รถไถซิ่งครับ เสื้อผมเอง ใครอยากได้ก็ทักมาได้ครับ มีแบ่งมีแบ่ง สวยมาก นี่ครับ ขี้ไถประมาณนี้ครับ อ่า สำหรับ ฐาน หกใบยี่สิบสี่ครับ ผมว่าพอดีนะฮะ พอดีครับ ไม่ต้องไปแปลงฐานห้าครับ เนี่ย พอดีเลยครับ ไถเข้าดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ช่วงก็จะห่างกว่า ของ แอล สี่สิบ นะครับ แล้วก็ ใบมันใหญ่ครับถือว่าไถเข้าดีครับ นี่ประมาณนี้ครับที่ไถ กบฟางดีมากนี่ครับ สิงใจเย็นครับไปช้าๆเรื่อยๆนะครับ ต่อต่อฟางก็สูงครับต่อฟางสูงพอสมควรนะครับ เสียงจะเงียบนะครับสำหรับ เครื่องยนต์สี่สูบครับเสียงเงียบ เสียงเงียบกว่าของห้าสูบครับ ก็เสียงเครื่องยนต์อย่างเงียบกว่าสามสูบครับ เสียง แอล ห้าสิบ กับ แอล สี่สิบ นี่ต่างกันเลยครับ เสียงอ่าของ แอล สี่สิบ จะดุดุกว่าครับเสียงเพราะว่ามันเครื่องยนต์สามสูบครับ อันนี้สี่สูบเครื่องจะเงียบครับแต่ใส่ท่อลั่นนี่ดังเพราะมาก สำหรับสี่สูบครับ นี่ครับดินทรายก็ประมาณนี้ นี่ครับก็มีฟางบ้างครับปกตินะครับ เดี๋ยวก็ย่อยสลายครับ อันนี้ประมาณรถประมาณหกร้อยชั่วโมงแล้วครับ หกร้อยประมาณนี้ครับ รถมีงานทั้งปีครับรถไถ อ่าแล้วก็ขนนั่นขนนี่ครับ ไถนาปั่นนาแล้วครับ มีงานทั้งปีครับทีมงานนี้นะครับ ดูครับขี้ไถก็สวยดีครับเสมอเรียบ ดินทรายก็ไม่มีปัญหาครับถ้าฝนตกใหม่ๆมันก็ไปได้เหมือนเดิมเพราะว่า ดินทรายมันไปง่ายครับ ของชอบครับดินทราย อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ถือว่า ไถดีครับไถดี กบฟางดีกบอ่าตอซังดีมากครับเป็นปุ๋ยนะครับอย่าเผาครับ นอกจากที่มันเยอะจริงๆถึงเผานะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ